สองแถมหนึ่งไม่ขายแพงเอาไปเลย ถั่วลิสงอบวอลนัทก็สองแถมหนึ่ง เอาไปเลย ขอบคุณค่ะด็อกเตอร์เป็นคนน่ารัก ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณที่มองเห็นถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งเล็กๆที่คนไม่ค่อยมองเห็นก็ตาม ขอบคุณที่มองเห็นความน่ารักของด็อกเตอร์มัลลิกานะคะ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ามองเห็น สวัสดีค่ะสวยจริงไม่จกตาอันนี้สวย original <laughs> สวยธรรมชาติสวยไม่แต่งหน้า สวย original และลิปสติกนะคะต่อให้ดรมัลลิกากินข้าว ปากก็ไม่หลุดเห็นไหมคะ ปากไม่หลุดหรอก กินได้นิดเดียวข้าวเพราะว่าเมื่อกี้กินโกโก้ไปแล้วข้าวเนี่ย ถังข้าวเนี่ยถังขนาดนี้นะ กินแต่กลับ เพราะว่ามันมันกินข้าวไม่ได้เยอะหรอก เพราะว่าโกโก้กินกันไปแล้วโกโก้ทำให้เราเนี่ยลดปริมาณการกินได้กว่าครึ่งแล้วก็ลดปริมาณการกินจุบกินจิบเราแทบจะไม่ได้กินขนมเลยอ่ะกินจุบกินจิบไม่กินเลยน้ำตรงน้ำตาลจะไม่เข้าไปเลย นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มีคนถามบอกว่าที่บ้านหนองจานเนี่ย แล้วก็ที่บ้านหนองย่าแก้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าประเทศเขมรมันกำลังเนี่ยพยายามในการที่จะมาแย่หนวดเสือเราอยู่เรื่อยๆเราจะทำยังไง เราจะทำยังไงนะคะ ท่านผู้ชมคะ ดรมัลลิกาเอาเซนส์ของดรมัลลิกาเนี่ย นะคิดในใจนะคะ ถ้าเกิดเราเนี่ยโดนแย่หนวดเสือแล้วเสือเนี่ยมัวแต่คำรามคำรามแล้วไม่ตะปบเสือสักทีหนึ่งเนี่ยนะคะดิฉันว่า ปัญหาชายแดนกัมพูชาเนี่ยสักวันหนึ่งเราก็ต้องเสียดินแดนเสียไปแต่ละเมื่อเชื่อแต่ละวันดินแดนประมาณแปดร้อยกว่ากิโลของประเทศไทยอ่ะอิประเทศเขมรเนี่ยมันเห็นว่าประเทศไทยอ่อนแอขี้แยน้ำตาไหลอ่ะและประเทศไทยเป็นผู้ดีอ่ะนะและผู้ดีอ่ะมักจะไม่ตบหัวใครหรอกถ้าเกิดเราเนี่ยไม่แสดงอาการเนี่ยตะปบเหยื่อไม่แสดงอาการตบหัวมันเนี่ยนะคะดิฉันมั่นใจว่าแปดร้อยกว่ากิโลมันก็ต้องลุกเข้ามาบางกิโลสองกิโลมันต้องลุกเข้ามาตรงจุดไหนที่มันเป็นช่องที่มันจะลุกได้ที่ไม่ใช่ภูเขาหน้าผามันลุกเข้ามาขนาดหน้าผาภูมาเขียมันยังลุกขึ้นมาเลยอ่ะ ขนาดมันปีนหน้าผาได้มันยังปีนขึ้นมาเลยอ่ะถ้าเราไม่เอาละบุ้ยไปตุยบุ้ยมันวันนั้นน่ะวันนี้ภูมะเขือมันก็ยึด เพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยก็คือว่าในแผ่นดินมันเนี่ย มันปลูกอะไรไม่ขึ้นมันก็เลยอยากได้แผ่นดินเราเพราะว่าแผ่นดินเรามันปลูกอะไรก็ขึ้น ดังนั้นโดยสรุปเลยก็คือว่าประเทศมันขยายตัวเรื่อยๆประชากรมันมีสิบห้าล้านคนจากเมื่อก่อนมันมีแค่เจ็ดล้านคนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย มันสิ่งที่มันอยากมาที่สุดคืออยากมาอยู่ในประเทศไทยเพราะมันหากินง่ายมันสบายใจอยู่ในตะเข็บชายแดนไทยมันสบายชิบหายเลยประชาชนมันอะแต่อยู่ในประเทศมันเนี่ยลองไปอยู่ติดทะเลประเทศมันสิหาปลาก็ไม่ได้แหนก็แหก็ไม่มีแน่งก็ไม่มีจำก็ไม่มี เอ่ออะไรต่างๆก็ไม่มี แล้วก็เรือก็ไม่มีเรือประมงยิ่งกันไปกันใหญ่ไอ้พวกบรรดาพวกเขมรเนี่ยไม่มีเรือประมงที่ไปรีบวิ่งไล่จับปลานะมันมีแต่เรือเรือยนต์ไปจับปลาของพวกเอ่อแบบประมงอุตสาหกรรมอ่ะ แล้วน่านน้ำมันก็ไม่ค่อยมีปลาด้วยมันมีอยู่ในน่านน้ำประเทศไทยแต่มีปลาเยอะอันดามันเราอะ โดยสรุปเลยก็คือเขาจึงอยากได้แผ่นดินเรานี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามแต่เราจะให้มันไม่ได้หรอกดังนั้นเนี่ยดิฉันมั่นใจมากว่า แม่ทัพนายกองสละอ่องสละแอ่งอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดปล่อยให้ไอ้น้องย่าแก้น้องย่าแก้วน้องย่าปล้องน้องน้องน้องหมอผีหมองหมาวอน้องหมาหลงหรือน้องไหนก็ตามแต่ปล่อยให้พวกมันมานั่งลุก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 เดี๋ยวมันก็ลุกบนหัวพ่อมึงอะ ดังนั้นเนี่ยดร.มัลลิกาขอประกาศต่อไปนี้ดร.มัลลิกาขอประกาศขอให้ทหารซึ่งมีความอดทนอยู่แล้วอดกลั้นอยู่แล้วจงใช้กฎอัยการศึกให้เป็นประโยชน์เมื่ออัยการศึกอยู่ในมือของแม่ทัพภาคที่หนึ่งแม่ทัพภาคที่สองและอยู่ในมือของผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารอากาศทหารเรือพวกคุณสี่เหล่าทัพคุณจัดไปสิสามเหล่าทัพสี่เหล่าทัพคุณจัดไปสิคุณจะมานั่งมองให้ประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยเสียดินแดนไปหาพระแสงขอหอกอะไรล่ะ นั่งเป็นพลเอกเพื่อให้ประเทศชาติบ้านเมืองโดนเขมรเฉือนไปได้ไงอ่ะนั่งเป็นพลเอกนั่งเป็นพลโทเพื่อให้เขมรมานั่งแย่หนวดเสือประชาชนประเทศไทยได้ยังไงอ่ะ นั่งเป็นพลเอกนั่งเป็นพลโทปล่อยให้เขาแย่หนวดแย่หนวดอยู่นั่นได้ไงอ่ะเราจะนั่งเป็นทหารแก่เกษียณราชการไปโดยที่เสียดินแดนไปพร้อมกับอีตุ้งติ้งสดิ้งสีไม่ได้นะคะท่านผู้ชม เราอายุประมาณนี้กันแล้วและพวกท่านทั้งหลายอีกปีสองปีก็เกษียณกันแล้วดังนั้นเนี่ยเราจะเกษียณไปเป็นทหารแก่เลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ที่บ้านเสร็จแล้วเราก็ไม่มีอำนาจอะไรที่จะไปจับตุลุยบุย <coughs> เพื่อที่จะไปกดปุ่ม <coughs> ทำอะไรอีก ดังนั้นวันนี้เมื่อเรามีอำนาจเราก็จัดการสิคะ ดิฉันขอประกาศถ้าพวกท่านแม่ทัพนายกองทั้งหลายไม่ประกาศไม่จัดการมานั่งรอเสียหนูซึ่งไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับความมั่งคั่งมั่นคงเดี๋ยวก็ต้องเสียหลืมเขาอีกเสียดินแดนอีกวันนี้เราเสียปราสาทตาควาย ในสมัยของรัฐบาลอีแพทองธาร เราเสียตาควายเพราะอีแพทองธารเราเสียตาควายเพราะพ่ออีแพทองธารที่ติดคุกอยู่แล้วอีพ่ออีแพทองธารติดคุกอยู่แต่ปราสาทตาควายเราเสียไปแล้วเราเอาคืนมาได้ไหมเล่าเราก็เอาคืนมาไม่ได้ใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่ใช้กำลังเราจะเอาคืนมาได้อย่างไร ปราสาทตาควายที่เราเสียไปตอนวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมซึ่งเป็นรัฐบาลอีแพทองทุยเป็นรัฐบาลรักษาการของอีแพทองทุยกับพ่ออีแพทองทุยที่โดนเขมรมันบีบไข่อยู่เนี่ยคำถามก็คือว่าเราจะเอาคืนมาเมื่อไหร่ ถ้าคุณไม่เอาปราสาทตาควายที่เสียไปคืนมาคำถามก็คือว่าเราจะถูกตราหน้าว่าเราเสียปราสาทตาควายไปในสมัยไหนสมัยไหนสมัยไหนเข้าใจยัง ดรมัลลิกาขอประกาศให้แม่ทัพนายกองตุลีบุยตุลีบุยตุลีบุยเอาปราสาทตาควายกลับคืนมาปราสาทตาควายนะคะไม่ใช่ปราสาทตาทุย รักษาการนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้เนี่ยมันมาจากสังกัด นะ แพทองทุยแต่ปราสาทตาควายนะคะไม่ใช่ปราสาทตาคุย ไม่ใช่ปราสาทตาทุยไม่ใช่ปราสาทตาทมแต่ปราสาทตาควายเราเสียไปต้องเอาคืนมานะคะ ไปเอาคืนมาเลยไปเอาคืนมาเลย ไม่ได้นะคะดิฉันจะไม่ยอมมันต้องจบที่รุ่นกูนี่แหละและต้องจบที่รุ่นผู้บัญชาการทหารบกคนนี้แหละจะรอเกษียณไปโดยเสียประสาทไปได้ยังไงกัน ถ้าคุณไม่ไปเอาปราสาทตาควายกลับมากูจะนั่งด่าอยู่ตรงนี้แหละ เอาทำไมอะดรมริกาโอ้ยกูไม่เก่งเหมือนอีเจ๊เอ๋หรอกกูไม่ไปชายแดนอะไรทั้งนั้นน่ะกูไม่ไปเกะกะละลานหรอกกูจะไม่ไปกูไม่เก่งเหมือนอีเจ๊เอ๋กูจะนั่งด่าอยู่ตรงนี้แหละถ้าผู้บัญชาการทหารบกทหารแบกทหารเรือทหารอากาศมียุทโธปกรณ์เยอะแยะมากมายศักยภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าไอ้ทหารเขมรมันเยอะแยะมากมายถ้าไม่ไปเอาตาควายคืนมากูจะไม่ยอม ฉันจะไม่ยอมนะฉันจะไม่ยอม ฉันจะไม่ยอมนะฉันจะนั่งขุดนั่งด่าอยู่ตรงนี้แหละไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพนายกองประลองตองแต่งคนไหนก็ตามแต่กูจะนั่งด่าอยู่ตรงนี้เลย เธอจัดสินค้าไปด้วยเดี๋ยวต้องเอาไปไหน
อ่าหนูจัดไว้พี่ดูก่อนว่าจะเอาไปนี่ไหมหนูว่าจัดไว้อย่างละสามลิปอะแต่ลิปหนูเอาไปเซตหนึ่ง
เอา เอาลิฟต์
ไอ้พวกเนี้ย
โอ้
มีอันนี้สามสามสามเดี๋ยวไปใช่ไหมให้หนูออกไปอย่างละสองไหม
มันเยอะไปอ่ะ อืม อืม
อันนี้เห็นน้องบอกว่าเผื่อแบบเผื่อไปแจกอะไรแบบเอาไปเผื่อ
เยอะไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ค่อยบอกมันก็ได้ว่าจะเอาอะไร แต่ไอ้ลิปเนี่ยหนูเอาไปเป็นเซตแบบนี้หกสี
อืม อันนี้อย่างละสองใช่ไหม
อันนี้อย่างละอัน
อ๋อ อืมเอาไปเถอะ เอาไปทานนะ
อันนี้มันก็จะมี
เอาสบู่อ่ะ
สบู่เอาไปอย่างละสามดำแดงแล้วก็ครีมสามมาร์คสามโกโก้
อืม อืม
โกโก้สาม
อืม
อันนาหนึ่ง
อืม
แต่เจลลี่หนึ่ง
อืม
เจลลี่มันเหลืออันเดียวก็เอาไปแค่อันเดียว
อืม
แล้วก็รักแร้สองกันแดดใหญ่เล็กอย่างละหนึ่งแล้วก็ลิปตินสามสี
อืม ทุกคน ลิปสติกดรมัลลิกาเลิศมากแต่มีตัวหนึ่งที่ดรมัลลิกาอยากแนะนำ Sleeping Mask มันจะหมดแล้วแต่ว่าก็ขาย มันจะหมดแล้วเหลือสองลังตัวนี้ขายดีมาก มายังไม่ทันถึงสองเดือนขายไปแล้วประมาณ เจ็ดพัน กล่อง เจ็ดพัน กล่องนะไม่ใช่ธรรมดา เจ็ดพัน กล่องจริงๆ เจ็ดพัน กล่องเพราะอะไรขายดีมากบ้านพี่ปองเนี่ยขายเนี่ยสองแถมหนึ่ง สองแถมหนึ่ง สองแถมหนึ่งขายโปรโมชั่นสองแถมหนึ่งได้ดีมากตัวนี้ Sleeping Mask ดรมัลลิกานะคะวันนี้เรามีสองกระปุกเรามีสองสีมีสีเขียวกับสีน้ำตาล นะคะกระปุกข้างนอกเราเป็นสีเขียวกระปุกข้างในเราจะมีสองสีบางคนจะได้สีเขียวบางคนจะได้สีกระปุกสีน้ำตาลแต่เป็นกระปุกแก้วที่จะรักษานะคะเป็นแพคเกจจิ้งที่จะรักษาสารสกัดของเรานะคะคือสรุปเลยคือมันสุดยอดมากมกหน้าไปเลยแล้วก็ sleeping ก็คือหลับไปเลยหลับไปหรือว่าดูโทรกรดูโทรทัศน์พัดลมดู TikTok ดูอะไรก็ตามนะคะดูทอล์กโชว์ดรมัลลิกาดูไปมาร์กหน้าไปจากนั้นปุ๊บเผลอหลับตอนไหนก็หลับไปเลยค่ะไม่ต้องเช็ดออกจากนั้นปุ๊บตอนเช้าอาบน้ำล้างหน้าที่เดียวเลยค่ะหน้านุ่มมาก เวลาแต่งหน้าแป้งติดหน้าหน้าติดแป้ง cushion ติดหน้านะกันแดดกันพื้นติดหน้าหมดเลยหน้านุ่มหน้าดีหน้าเด็กหน้าลดวัยตัวนี้ Sleeping Mask นะคะจะมีสารสกัดจากประเทศญี่ปุ่นห้าตัวแล้วก็จะมี complex นะคะซึ่งเป็นสารสกัดลาเวนดินจากนะคะประเทศฝรั่งเศสอีกสองตัวนอกจากนั้นแล้วก็จะมีคอลลาเจนอีกสามตัวและนอกจากนั้นจะมีนะคะสารสกัดจาก allantoin ทั้งตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดนะคะผิวเนี่ยมีเมือกมีน้ำมันมีนะคะแล้วก็มีความแบบว่าใสนอกจากนั้นแล้วก็จะมีสารสกัดนะคะจากสาหร่ายแล้วก็มีสารสกัดนะคะจากตัวของสมุนไพรไทยนะคะรวมแล้วปุ๊บเนี่ยมีสารสกัดมาจากประมาณสี่ประเทศมีประเทศญี่ปุ่นกับประเทศฝรั่งเศสเป็นตัวหลักที่เหลือเป็นคอลลาเจนนะคะเพราะฉะนั้นสรุปเลยคือตัวนี้นะคะอันที่หนึ่งมันจะทำให้ผิวเนี่ยเด็กลงภายในคืนเดียวเพราะว่ามันตัว deep เป็นตัว deep หน้าเป็นตัวดีท็อกหน้าอันที่หนึ่งนะคะอันที่สองก็คือผิวจะกระชับขึ้นนะคะผิวจะตึงแล้วก็กระชับขึ้นภายในเจ็ดวันนอกจากนั้นแล้วเนี่ยค่ะรูขุมขนนะคะจะหายเขาเรียกว่ารูขุมขนอะ รูขุมขนจะดีขึ้นรูขุมขนจะดีขึ้นภายในเอ่อภายในแบบเจ็ดวันโอเคนะคะตัวนี้ดีมากทุกคนโอเค จัดไปค่ะทุกคนดรมัลลิกาจะลงไลฟ์ก่อนนะทุกคนเพราะว่าดรมัลลิกาขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะต้องไปเอ่อ ไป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 แต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวฉันต้องไปออกรายการน้องแท็ก ทุกคนสามารถติดตาม TikTok แท็กพลันยูนะคะ ตอนประมาณหนึ่งทุ่มติดตาม TikTok แท็กพลันยูเพราะดรมัลลิกาจะไป ไลฟ์สดกับน้องแท็กพลันยูตอนเวลาหนึ่งทุ่มค่ะ